เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยนการเกษียณเวียนมา น่าใจ ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใย ความผูกพันยังมัน คง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไล ลงพัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงกองปรากฏ มิวาง วาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่า ของคน ได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ มิมี เลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใคร เหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน ขอย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
สวัสดีครับ อาจารย์อาวุโส คณาจารย์ บุคลากร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีมากครับ และภูมิใจที่ได้ทำงานที่คณะวิศวะ วิกรรมศาสตร์ของเราแห่งนี้ ตลอดเวลา ยี่สิบเก้า ปีที่ทำงานมานะ มหาลัยขอนแก่นและคณะวิศวะเนี่ยให้อะไรผมมากมาย ผมเริ่มต้นจากการเป็นอาจารย์ใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่วิศวะอุตสาหการนะครับนะแต่อย่าเพิ่งแปลกใจเพราะว่าปฏิบัติงานที่ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรครับนะผมเป็นอาจารย์ใหม่คนแรกนะแม้ว่าจะมีเพื่อนคือดรวิเชียรกับดรสมเกียรติ แต่นั่นก็คือเขาบรรจุก่อนผมนะครับ ก็ทำงานทุกอย่างนะครับเพื่อการเรียนรู้ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการสอบกรรมการฝ่ายพัฒนานักศึกษาหรือกรรมการสัมมนาของคณะนะต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมทั้งกรรมการเกษียณด้วยนะครับนะผมก็ทำก็ทำให้ผมรู้จักอาจารย์ รู้จักบุคลากรเป็นอย่างดีครับ ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากในการทำงานเมื่อในภายภาคหน้าเนี่ยซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดนะในความรู้สึกผมเนี่ยก็คือการที่ได้เป็นอาจารย์ฝ่ายพัฒนานักศึกษา เป็นการดูแลนักศึกษาและก็พัฒนาเขาไปด้วย ผมได้ถ่ายทอดรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้รู้จักคำว่าบ้านของเราคือภาควิชา หรือภาควิชาคือบ้านของเรา เพื่อทำให้เขาอบอุ่น ให้เขารักและผูกพันนะบ้านที่มีทั้งอาจารย์ปู่อาจารย์แม่ และก็ป้า แล้วยังมีรุ่นพี่ที่อบอุ่นมาร่วมสังเกตการณ์กับเขาด้วย มาร่วมให้ความอบอุ่นกับเขา มันช่วยให้ลดปัญหาการตกออกในภาควิชาได้ เราก็ทำอย่างมุ่งมั่นนะครับทำมาตลอดนะครับ และหวังว่าไอเนี้ยจะเป็นสิ่งที่จะลงความผูกพันระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ หรืออาจารย์กับลูกศิษย์ก็แล้วแต่นะครับ ผมหวังว่าสิ่งต่างๆที่ทำเหล่านี้ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละ คงจะยั่งยืนสืบไปนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวสำคัญที่ตอกย้ำถึงความว่าความเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ อย่างดีที่สุดเลยนะครับ เป็นความผูกพันที่ยั่งยืนสืบไป
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัทราปลื้มกมล เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากการทุ่มเททำงาน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างตั้งใจ เพื่อให้งานในหน้าที่ความรับผิดชอบสำเร็จลุล่วง โดยตลอดการทำงานที่ผ่านมา ได้สร้างสรรค์ผลงานในหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างดีที่สุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัทราปลื้มกมล ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัทราปลื้มกมล ได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆมากมาย เพื่อสร้างประโยชน์ต่อหน่วยงาน สังคม และประเทศชาติด้วยดีเสมอมา
สวัสดีครับ อขอขอบคุณคณะผู้บริหารบุคลากรคณะวิศวะทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผมรับราชการมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสามหนึ่ง นะครับ ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานที่คณะวิศวะ ไม่ว่าสมัยไหนๆนะครับ ผู้บริหารให้ความสำคัญและให้การสนับสนุน ผมเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาตัวเอง และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือบุคลากรคณะเราเพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ให้ความรักและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ผมตั้งใจเสมอว่างานไหนที่ได้รับมอบหมายนะครับ ผมพยายามทำให้บรรลุเป้าหมายที่สุดนะครับ ถ้าผมไม่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ งานนั้นคงสำเร็จไม่ได้ และผู้บังคับบัญชานะครับ เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากฝากน้องๆทุกคนนะครับ คือความตั้งใจในการทำงาน ถึงว่าวันนี้เราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่อนาคตต่อไป เมื่อโอกาสมาถึงนะครับ อันนั้นแหละคือความสำเร็จในชีวิตเราครับ ผมมีความภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับท่านครับ และวันนี้เป็นวันที่ จะว่ายังไงล่ะครับ วันสุดท้าย ของการทำงานที่คณะวิศวะ ลึกๆ ผมมีความรู้สึกว่าใจหายเหมือนกันที่จะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วคงคิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับหนังสือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้มารายงานตัวเข้ารับราชการ การทำงานในครั้งแรกของคณะวิศวะ เราได้รุ่นพี่ คอยให้ความแนะนำช่วยเหลือให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวรู้สึกว่า เป็นครอบครัวเดียวกันที่มีความอบอุ่น หลังจากเลิกงานในการทำงานในแต่ละวันเราก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการเล่นกีฬา นะครับหลากหลายชนิดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน นะครับ ซึ่งการเล่นกีฬานั้นจะทำให้ เราได้เกิดความรักความสามัคคีของบุคลากรทุกฝ่ายแล้วก็จะส่งผลต่อการทำงานที่ราบรื่นนะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีหรือวิทยาการใหม่ๆเข้ามา คณะวิศวกรรมศาสตร์เราก็ จะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลง ให้กับทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ผมได้มีโอกาส ได้รับมอบหมายจากคณบดีและผู้บริหาร ทุกยุคทุกสมัย มอบหมายภาระหน้าที่ที่มีความท้าทายให้ทำงานใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่ง จะทำให้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าอบรมวิทยาการหรือความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาผมถือว่าเป็นกำไรของชีวิต ผมมีความเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยกันขับเคลื่อน ให้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ บรรลุตามเป้าหมายในทุกๆด้าน ผมขอเป็นพลังแรงใจให้กับทุกๆท่านครับ
ลุงสุริยันก็จะมาอวยพรให้นักศึกษาที่เขามาเรียนที่เรียนกำลังจะจบบอกว่า พ่อแม่ส่งเรียนก็นึกถึงคำที่ว่า เกิดเป็นคนพ้นจากบ่อเดินตดแตะร้องออแอออแอแม่ถนอมยุงไม่กัดลิ้นไม่ไต่อะไรไม่ตอม เมื่อลูกพร้อมศึกษาพาเข้าเรียน ถ้ามันเรียนเรียนอะไรก็ต้องรู้ถ้ามันดูดูอะไรก็ต้องเห็นถ้ามันทำทำอะไรก็ต้องเป็น ถ้าไม่เล่นเกินไปมันทำมันจะเจริญนะครับฝากไว้ด้วยแล้วเพื่อนที่เพื่อนร่วมงานครับก็พยายามทำหน้าที่เพิ่ม เอ่อเพราะหน้าที่เพิ่ม คนที่สิ้นเกษียณไปแล้วก็ออกไปเลยเหลือพวกเรา ไม่กี่คนเราก็พยายามปรับปรุงตัวเองชีวิตคนก็เปรียบเสมือนปลาปลาย่อมว่ายทั่วน้ำเสมอปลาที่ลอยตามน้ำก็คือปลาที่ตายไปแล้วชีวิตคนมีอุปสรรคเหมือนปลาที่ลอยตามน้ำผู้ใดปล่อยชีวิตไปตามชะตาก็เปรียบเสมือนปลาที่ตายไปแล้วนะครับ อันนี้ฝากน้องๆที่อยู่นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องย่อท้อนะครับผู้บริหารให้กำลังใจอย่างเต็มที่ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขให้หมดทุกข์หมดโศกโรคไปหายรวยทรัพย์สินเงินทองกองมากมายรวยทั้งหลายสิ่งหวังดังตั้งใจ ขอสมบัติพระราชทานบ้านทรงทรัพย์เงินทองหลั่งมามหาศาลขอยศถาเกียรตินำตำแหน่งงานแด่วงวานทั่วทั่วและตัวเรานะครับ เออและสุดท้ายนี้โควิด สิบเก้า อย่าเข้ามาหาอย่าติดตัวพวกเราพวกข้าอย่ามาทางนี้จงสิ้นฤทธาเร็ววันยิ่งดีไม่งั้นมึงจะตายฟรีชีวีมึงจะบรรลัย โอมนมัตขจัดออกไปโอมนมัตขจัดออกไปโอมนมัตขจัดออกไป ขอให้พวกเราทั้งหลายจงพ้นจากโควิด สิบเก้า ทีเลยครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง ชาวมหาลัยทุกท่าน ผมยินดีที่ ได้เข้ามา ทำกิจกรรมอยู่ที่นี่ก็นานแล้วหลายปี ต่อไปนี้ผม จะถึงเวลาผมแล้ว ขอให้น้องๆ ทุกๆคน ทุกท่าน ขอความร่วมมือสามัคคี รวมพลัง ให้ทำ วิศวะเรา รุ่งเรือง แล้วก็ขอฝาก ชาวคณะคนสวนเนี่ย แม่บ้าน หรือ ทุกๆท่าน ก็ขอให้ทำงานดีๆ มีความสุข เรามาอยู่ที่นี่ ก็ถือว่าบ้านเรา ขอให้เราทำดีๆ มีความสุข งานอะไรอะไร เราก็ทำได้มาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หนัก หนักก็เอาเบาก็สู้ ทุกทุกอย่างเลยครับ ผมประทับใจมากๆครับเพราะว่า ตั้งแต่ผมมาร่วมงานกับเพื่อน ดีมากๆเลยครับคณบดีท่านก็ใจดี ถือว่าเยี่ยม ท่านก็ได้ดูแลลูกน้องอย่างดี ก็ อย่างผมเนี่ยก็ ทำมา ถึงสิบปี ก็ผมก็ทำความดี ก็ ไม่มีตำหนิครับ ก็ถือว่าขอให้คณะวิศวะเรา มีความสุขความเจริญครับ ขอขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอาจารย์ทุกคนคณะวิศวะ สังวาลนามศรีฐานค่ะ อยู่ สาขาวิศวกรรมเกษตรค่ะ ดีใจและภูมิใจและมีความสุขที่ได้มาทำงานอยู่ที่นี่ตลอด สาม ปี รักและผูกพันเหมือนครอบครัวค่ะ ฝาก เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ต่อไปนะคะ รักและผูกพันและรักเหมือนครอบครัวของเราค่ะ อย่าคิดว่าที่ทำงานเป็นที่ทำงานให้คิดว่าเป็นครอบครัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ